นี่คุณ คุณเก็บเงินได้ทำไมคุณไม่เอาเงินมาคืนเจ้าของ
อะไรนี่มันเงินของฉัน
คุณอย่าพูดเลยผมแอบมองคุณอยู่ตรงนั้น
แล้วคุณล่ะเป็นใคร อ๋อเป็นคนดีอย่างนั้นสิ เป็นคนดีแล้วไงเป็นคนดีแล้วได้อะไร
ได้อะไรงั้นเหรอ คุณ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาเก็บเงินคุณได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นเงินค่าเทอมของน้องผมคุณเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ
รู้หรือยังล่ะว่าการเป็นคนดีอ่ะมันเป็นยังไง และรู้สึกไงบ้างล่ะที่ได้ทำความดี
หนูรู้แล้วค่ะว่าการทำความดีมันรู้สึกยังไง สมัครงานมาสามสี่วันและยังไม่ได้สักที่เลย <sighs> ทำไมงานมันหายากแบบนี้นะ
อุ๊ย
เป็นไรมากเปล่าน้อง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ พี่เป็นไรเปล่าคะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแหละมาเดี๋ยวพี่ช่วย
อุ๊ย พี่ หนูเจ็บขาสงสัยหนูคงปั่นจักรยานกลับบ้านไม่ได้แน่เลย
แล้วบ้านน้องอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยไปส่ง
บ้านหนูอยู่ตรงท้ายซอยตรงนั้นค่ะพี่ ถ้าไม่ได้พี่หนูคงแย่แน่เลย ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรถ้าขี่จักรยานไม่แข็งคราวหน้าคราวหลังก็ให้ผู้ใหญ่มาด้วยนะจ๊ะ
จ้าพี่
ทำไมเราไม่ปั่นจักรยานมานะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ค่ะ
เอ้า ขาคุณหนูไปโดนอะไรมาครับทำไมถึงเดินกระเพก
หนูขี่จักรยานล้มค่ะ ดีนะมีคนมาส่ง
เอ้าแล้วคนที่ส่งเขาไปไหนแล้วล่ะครับ
เขากลับไปเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วนั่นสมุดใครอะครับ
อ้าว ของพี่คนที่มาส่งเราเมื่อกี้นี่นา
อ้าวงั้นผมขอดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณกำลังหางานทำอยู่หรือเปล่าครับ
คุณรู้ได้ยังไงคะ
เดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่ไว้ให้คุณ และเดี๋ยวคุณลองมาสมัครงานดูนะครับ
ฮะ บ้านเลขที่นี้ เอ้า บ้านหลังนี้ที่เรามาส่งน้องที่ปั่นจักรยานล้มนี่
ถูกต้องแล้วครับ คุณยังจำเหตุการณ์สมัยสิบปีที่แล้วได้ไหมครับ คุณอย่าพูดเลย ผมแอบมองคุณอยู่งั้น
แล้วคุณล่ะเป็นใคร อ๋อ เป็นคนดีอย่างนั้นสิ เป็นคนดีแล้วไง เป็นคนดีแล้วได้อะไร
ได้อะไรงั้นเหรอ เขาเก็บเงินคุณได้ครับ
และผมก็คือคนที่คุณเก็บเงินได้เมื่อสิบปีที่แล้ว
และนี่ก็คือน้องสาวของท่านประธานที่คุณช่วยเมื่อตอนที่รถจักรยานล้ม
ผมเป็นประธานของบริษัทนี้เอง จึงอยากจะเรียนเชิญคุณมาร่วมทำงานด้วย ไม่ทราบว่าคุณจะสะดวกหรือเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่ปฏิเสธค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่แชมป์เดี๋ยวผมพาไปศรีธัญญา
ครับผมคลิปนี้พวกเราก็อยากจะสอนนะครับว่าถ้าเราเก็บของใครได้แล้วควรไปคืนเจ้าของนะครับ เพราะบางทีเจ้าของอยากจะต้องการใช้สิ่งนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด subscribe
ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ว้าว ว้าว
ไปไปไปเที่ยวที่โรงพยาบาล